น,นี่จะมาเียนไขู่คือดูตกประอบเปนเพื่อเยไขไก่แล้วอท้ายตาัดรครับแล้วก็มาเทียนแล้วก็น้ำมันะแ,แล้วก็ i mm -hmm. uh -huh. 哎，高铁、嗯，高铁，对呀。